อ่ะ เราหลับไปเหรอแม่ อ่ะโอเคอ่ะทุกคน โทษทีนะ ช่วงนี้มันก็จะเกิดอาการ ง่วง อะไรนะง่วงนอน
นิดหน่อย
เออนิดหน่อยก็แบบ เจอกันอีกแล้ว <laughs> กับเฟิร์นกับเดียนะฮะกับช่องทีมเดียวหวังนะฮะก็
สองสาวละเรื่อง
สองสาวเราเรื่องโอเค รอบนี้ก็คือเพลงต่อไปที่เราจะมา react วงนี้เป็นวงที่ หลายๆคนอาจจะรู้จักนี่ก็รู้จักแต่ก็ไม่ได้ติ่งอีกแล้ว
นี่
เออนี่ติ่งไหม
ติงจ้า
ติ่งจ้าโอเคก็คือ
ถามคนอยู่หลังกล้องได้ว่า
อ่า
มีกี่บัมพี่กบอยู่ตรงนั้นมีว่าคนได้ใช้อยู่เท่าไหร่
<laughs> โอเคก็วงที่เราจะมา react ก็คือ Golden Child นั่นเองก็คือวงเด็กกุมารทองใช่ไหม
เด็กกุมารทองเด็กทอง
ใช่ไหม เออเด็กกุมารทองก็คือวง Golden Child ก็เราก็จะเห็นในหลายๆ stage ก็คือเขา comeback เยอะมาก
ใช่
comeback เยอะมาก
ไม่นอกจากจะ comeback บัมนี้แล้วก็สักพักแล้วก็ repackage อีกอะไรอย่างนี้
โอ้เยอะเยอะเนาะเยอะ
นางชอบทำบ้างออกมาแล้วนางก็ repackage
อืมเยอะมาก
แบบใส่เพลงแล้วก็อะคำอีกอะไรคำนั้น
อืมเพลงก็คือนี่ก็คือฟังยังไม่หมดเลย
เกลื่อนมาก
เออเกิดมาก็คือยังรู้จักแบบยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะอ่ะสำหรับเพลงนี้ก็ อ่าอ่านว่าอะไร
Ra Pam Pam
Ra Pam Pam Ra Pam Pam ก็คือร้องว่า Ra Pam Pam พัมพัมพัม
FX โอ้ย
คนละวงใช่ไหม
คนละวงไป On and Off เฉย
เออไปเอาไหนเอาเฉยหรือ พัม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 อะไรก็ FX โอเคอ่ะ
FX
ก็เนาะ Golden Child มีกี่คน
10 คนค่ะ
10 คนอ่ะเขามี10คนอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้มี
ตอนแรกมี 11ตั้งแต่เดบิวต์แล้วก็อีกคนหนึ่งออกคนหนึ่งออกเหมือนออกตั้งแต่แบบเดย์ใหม่ๆก็ออกแล้ว
ออกคนหนึ่ง อื ม อ่าโอเค Golden Child ก็คือเคยประกวด Kingdom ด้วยใช่ปะ
แล้ว to Kingdom ครับ yeah
Road to Kingdom อ่าปีซีซั่นก่อนที่จะมี SF
Kingdom เออซีซั่นก่อน
อ๋อ ก่อนที่จะมี Stray Kids พวกอ๋อ
ใช่ ก่อนซีซั่นนั้น
โอเคอุ้ยน่าสนใจ
ก็คือแก๊งแบบมีใครบ้าง The Boy On and Off อย่างนี้ Very Very หนูดู
อ่า
Road to Kingdom จนหนูติ่งทั้งหมดที่แข่งในนั้นอะหนูติ่งหมดเลยอะ
อ่าอ๋อติ่งหมดเลยก็เพราะว่า Road to Kingdom
ติ่งหมดเลยก็คือ
เลิศคุณประสบความสำเร็จมาก
The Boy Very Very On and Off Pentagon อะไรอย่างเงี้ย TO1 เงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ๋อทีโอวันดันเนี่ยว่าแล้ว
Golden Child ด้วยอะไรอย่างงี้
ที่เราเคย react ไปนะ
ONEUS อีก
อ่า เนาะ
7วงนั้นทั้งหมดเลย
แต่นี่ก็คือ very very ก็คือเราก็มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วโอเค
เริ่มมาแล้วก็คือจากหลาย ๆ เพลงที่เขากรอกหูมาเนาะเออก็เดี๋ยวเราก็ Golden Child ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เฟิร์นเขากรอกหูกันยังอยู่เรื่อยๆ
ขายอีกแล้ว
ก็คือขายกันบ่อยๆ ถ้าสมมติว่า
ตอน Burn It หนูไม่ได้ขายนะ
เออเฮ้ยแต่ Burn It เพลงเพราะนะ ตอนนั้นก็ยังถามวินอุ้ยเพลงอะไรวะ คือแบบเพราะ
ตอน Burn It นะคนนั้นนะขายเพราะว่าหนูไปขายคนนั้นก่อน
เออแล้วเราก็ต้องแบบเป็นอะไรนะเป็นวัฏจักรเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อ่า โลโก้ค่ายมาหนึ่ง
โอ้
โอ้ <laughs> เราอู้พร้อมกันแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยโลกแตกเหรอเป็นแนวโลกแตกเหรอ
โอ้ อุ้ยแม่CG อุ้ย <laughs> ฉันเกลียดนกนี่เลยเมื่อกี้ที่มันตายหนึ่งแก่งเมื่อกี้นะ เออเลิศ คือน้องแบบไม่ไปน่ารักแล้ว น้องจะมาแนวนี้แล้ว
เออ
อ่าอุ้ยมีเต้นลงเต้นรำหนึ่งแมท
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยถ้าเต้นเลิศอยู่นะ
อุ้ย น้องมูมินได้ร้องเยอะแล้วนี่รู้สึก
เพลงสไตล์วูลิน เนาะ เป็นแบบ infinite เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย โอ้เลิศนะ
แนวผู้ชายอูลิมไหม
อ่าอ่าอ่า เออได้นะ ป้าพาพาอ่ะเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว
อ่า รอบเดียวได้เลยเหรอ
อ่าไม่คือมันติดหูอยู่นะ คือเหมือนเขา ติดอยู่
ไม่น่าจะเป็นโรคแตกปะเพราะว่าตอนเริ่มก็มีแต่แบบโรคระเบิด
เหมือนโลกแตกไง เหมือนออกไปไม่ได้เพราะว่าอากาศหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นแบบว่าโรคแตกจากมลพิษ
อ่านี่กัมมันตรังสีอะไรประมาณนี้แหละเออ
เออ จากมลพิษแหละ
เออเลิศนะทำคอนเซปต์นี้ CG เขาน่าจะเลิศพอตัวนะเนี่ยทำได้ขนาดนี้ ป๊าด
เฮ้ยแต่ตอน Burn It เป็นเหมือนตอน Burn It เป็นซอมบี้
อืม เออเลิศเนาะ
อันนี้เป็นโรคแตก
มลพิษเอยอะไรเอ่ยอุ้ย ไฟตก อุ้ยอุ้ยทหารเหรอไอ้พวกโอ้ย น้องเข้ามาเร็วๆ เฮ้ยมันหนังมันดูหนังเลยว่ะ เลิศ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  แม่ถ้าเต้นยากจังวะ
พี่จังจุนหล่อที่สุด อืม
โอ้เลิศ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 
ลุ้นนะนี่ลุ้นนะนี่
โอ้ยดูอ่ะน้องน้องน้องยิงอ่ะ
ไม่นะ
ไม่เอาน้องโดนยิง
ไม่นะ พี่ไดยอน โอ้ไม่ดูแบบว่าพวกทหารที่ทำเครื่องนั้นก็คือทำให้โลกแตกเหรออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะอย่างนั้น
เหมือนวันนี้มาแบบ ปิดเครื่องอะไรอย่างงี้
อืม พาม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  มีความแบบเบา
เพลงเบาแต่แบบว่าถ้าไม่เบาไม่นะ
ๆเออ
พี่ไดโยนไม่นะ
เออเลิศ
ไม่นะ
โอ้ย มีตอนต่อไปไหมเนี่ย
เว้ย ไม่ตายหรอกไม่มีหน้า โอ้ย
โอ้ยทำไมเราต้องลุ้นอะไรขนาดนี้วะ
อะไรนี่
เฮ้ยแต่คือ
เหมือนดูหนัง
มันดูหนังอะ
ตอนแรกก็นึกว่าแบบโลกแตกแบบว่าภัยธรรมชาติโลกแตกจริงๆก็คือแบบ
เออใช่ไหม
มีคนทำนั่นเอง
อืม ก็คือเปลี่ยน mood กับ The Boy ไปสิ้นเชิงกับเมื่อกี้นี้ก็คือพอเรามาดูกันที่ไทยก็คือแบบ เป็นหนังแบบว่า
หนังชีวิต
หนังชีวิตเลยเป็นดราม่าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยหนังแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะโศกนาฏกรรมแบบอะไรอย่างงี้เออหนังแอคชั่นเออ
เออดราม่าหนังภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ
รู้สึกว่า
คือ MV ทำได้โอเค CG อันเนี้ย CG แน่นอนแต่เขาทำเลิศมากเลยนะ
เลิศ
แบบฉากเฉิกเซตมาแบบได้เลิศมากแล้วก็เพลงก็มีความเป็นนั่นแหละค่ายของเขา
รู้สึกว่า Golden Child เริ่มทำเพลงมาแบบแนวเนี้ยตั้งแต่ปันรู้สึกเหมือนตั้งแต่
อ่าใช่
วานามีไหม
อ่าก็จะเป็นแนวนี้แหละ
ประมาณวานามีไหมตั้งแต่ก็เริ่มมาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แบบเริ่มมาอย่างนี้ก็แบบ
เนาะ
mood แบบ mood แบบเซ็กซี่หรูๆแบบ
อืมอืม
ไฮโซหรูหรา
เริ่มโตขึ้นแล้วไง
อืม
ตอนแรกก็คือยังเป็นน้องอยู่ไง
ดันดาลีดัน
เอออันนี้ก็คือแบบโตขึ้นเต็มวัยมากแล้วแต่ละคนก็ดูดีมากแล้วแบบ อ่ะก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้ รู้จักใคร <laughs> ไม่ได้รู้จักใครอีกแล้วแต่ก็คือ หมายถึงว่าน้องแต่ละคนน่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเต้น
แต่เรายังไม่ได้เห็นแบบซีนร้องหรือซีนท่าเต้นเยอะเพราะว่ามันจะ
เออเพราะว่ามันจะเป็น story มากกว่า
ตัดไปช่วงหนังเออใช่ช่วง story อะไรอย่างงี้มากกว่า
เออเนาะก็จะเห็นน้อยแต่รู้สึกว่าถ้าเต้นก็ดูยากอยู่แล้วแม่ยากอุ้ยมีนั่งมียืนมีอุ้ยมีฉันชอบ
อืม
เต้นรำอ่ะ
เต้นรำเต้นร
เออ นิดนึงแล้วก็แบบโอเค เลิศอยู่ถึงถ้าเต้นมันจะมีสองฉากแต่มันก็เป็นสองฉากที่ เบอร์วังอ่ะคือหมายถึงว่าแบบเขาทำออกมาได้แบบว่าโอเค
ำอืม
เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าอะไรวะ performance ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรแต่ประทับใจ MV นะหลายๆฉากไม่ว่า
MV เลิศ
จะหนังชีวิตตอนสุดท้าย มันชวนให้เราติดตามว่าจะยังไง
อืมภาคต่อภาคต่อ
เพลงต่อไปคืออะไร อันนี้เขาน่าจะปู แต่คือหมายถึงอย่างที่เฟิร์นบอกเขาอาจจะเป็นเหมือนแบบว่า พวกทหารเนี่ยเขาทำเครื่องนี้มาแล้วเหมือนทำให้โลกอ่ะเกิดแบบเหมือนแบบ
อืม ภัยพิบัติอะไรเงี้ย
ภัยพิบัติความแปรปรวนอย่างนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเออ แล้วพวกนี้ก็เหมือนประมาณว่าจะวางแผนเพื่อที่จะหยุดมัน ใช่ไหม ฉันว่าเพลงมันน่าจะประมาณนี้ MV น่าจะประมาณนี้เนาะ
MV ประมาณนี้เลย
เออประทับใจอ่ะไปดู performance กันเลยดีกว่า
อืม
เออ
บัลเล่หรือคอนเทม
คอนเทมอ่ะ น้องโตขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
โตขึ้นมากจริงๆโป๊แล้วเนี่ย
ป๊าดสีทงซีทู
เริ่มโป๊กันแล้วเนี่ย
เออ มีความลาตินนิดนึงนะเพลงอ่ะ
อืม ท่าก็ดูแบบ ยังไงเดียแบบอ่อนช้อยอ่ะท่า
นี่ไงมาละมาละนี่ไงเออ อู้ยอู้ท่ายากมากแม่
โอ้ อุ้ยมีนอนอีกอ่ะ
โอ้ท่ายาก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 
อุ้ย อุ้ยท่ายากจัง
ป๊าด แขนกุดกี่คนละเนี่ยสู ท่าเต้นเหนื่อยเนาะ
อืม
เออ นี่แหละท่อนติดหูเนี่ยแหละ
อืม
มีการแบ่งเต้น
แล้วก็
ตับเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะเนี่ยตับตับตับมากเลย
แล้วก็ได้ใจทำเพลงที่แบบว่าใช้คำซ้ำอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืมอืมอืมให้มันติดหูเนาะ
อืม อืม
เออเลิศ อุ้ยท่าเต้นเขาเต้นกันไอ้นี่เยอะเหมือนกันนะแบ่งฝั่งแบ่งเต้นโอ้เลิศเลิศเลิศชอบชอบชอบ
อืม
เนี่ยจะมีแบบสามสองอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
เหมือน เหมือนจะแบบ feel SF9 นิดนึงเออแต่จะเป็นแบบ Golden Child อะไรอย่างงี้
อ่อนชอยอะแบบมีท่าเต้นแบบว่าที่เป็นแบบ
อ่า อ่า
สเปนอะไรเงี้ยละตินอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเต้นยากจังวะ
ขาเขยอะ
อ่า
โอ
โอ้
้
ดูดิมันนอนเยอะมา
ลงอีกแล้วอ่ะ
ก คือแบบน่าจะซ้อมหนักกันอยู่นะเพลงนี้ น้องดูโตมากเลยอะแล้วแบบมีเสน่ห์มากเลยแต่ละคนที่ออกมาดูแบบ ดูเหมือนเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ได้ชัดเจนมาก มีท่อนพักไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้ด้วย เออเลิศเลิศเลิศ โอ
โอ้้
เซ็กซี่ไม่เสริมค่ะคนนี้ I love มากเลยอะ
น้องแท็กน้องแท็ก
เออ นางเวฟแบบเลิศ เนี่ยท่านี้อีกแล้วอะคือมันเป็นท่าท่อนฮุกที่หนักมากเลยอะตั้งแต่ดูมา เออมาแล้วนี่ ฉันว่าจังหวะมันค่อนข้างเยอะอยู่นะ อาร์ตการหมุนอะไรแบบนั้นคือยากนั้นอะ เลิศตอนจบ
เลย
ปะดีนะเอาคนนี้ไปอยู่หลัง
<laughs>
เพราะคนนี้ตัวเล็กคนผมแดงตัวเล็ก เอาไปอยู่หลังเลยเห็นเลย I love อุ๊ยดูใกล้ๆมีเสน่ห์กันทุกคนเลยเนาะ น้อง เลิศว่ะ แกจากใจคือฉันว่าเพลงนี้มันน่าจะ ถูกใจฉัน
ถูกใจหล่อน
ในอนาคต ไม่ใช่ในอนาคตณตอนนี้ค่ะ ชอบ I love มากๆสำหรับ Golden Child Ra Pam Pam Ra Pam Pam Ra Pam ตั้งแต่ฮุกแรกมาปุ๊บเอาติดแล้วอัตโนมัติอัตโนมัติเลย
รู้สึกว่าน่าจะติดหูกว่าเบิร์ดอีกอยู่
ใช่ไหมแล้วถ้าเต้นถ้าแต่มีคนมองคอได้หนึ่งแสน ก็คือถ้าเต้นมันยากอ่ะท่อนฮุกอะแกเข้าใจไหม
มันลง
นอนเยอะมาก
มันลงแล้ว คือแบบตั้งแต่เปิดมาก็ท่อนแรปก็
กิ้ง บิด
ท่อนแรกก็ลงก็กิ้งก็สับขาพับพับ
เออ
อะไรอีกก็ไม่รู้คือแบบ
ใช่ไหม รู้สึกแบบโอ้โห
ลง คือแบบมัน
คนออกแบบท่าเต้นคือแบบ
รู้สึกว่ามันแบบว่าคือ ใช้ขากับเล่นพื้นกับ
เยอะมาก
ลงไปข้างล่างคือแบบว่า
อะไรอีท่อนนั้นอีท่อนนั้นที่ พอหลังจากลีลาเสร็จอ่ะ
อืมเออเท่านั้นแหละ
โอ้โห แม่เจ้าคือแบบ ฉันดูแล้วฉันอย่างเงี้ย ฮะ แม่คือจะไม่เหลือพื้นที่ให้ได้แบบพักผ่อนคือกะ
มีท่อนพักแค่ท่อน
คือจะไม่ให้คนได้คบได้แบบว่า เข้าใจไหม เออแบบให้เต้นได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะเออ
ก็คือ
love มากมากมาก ยาก
ยากมาก
มากด้วย
ยากมากเพราะว่ามันก็คือ นั่นแหละขาและลงมือ
อืมอืม
ปวดขา
ใช่
ชัวร์
มีความแบบ SF9 นิดนึงแต่เป็น F9 ที่มันแบบว่า
สอง
ถ้า SF9 ก็จะเป็นแบบวั
ผู้ใหญ่
ยผู้ใหญ่หน่อยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ทำงานไหม
SF9 แบบว่าเป็นมหาลัยเออแต่เป็นมหาลัยที่แบบว่าแบบจบไม่ใช่เฟซซี่สิต้อง
เฟชชี่ ไม่ใช่ไม่เฟชชี่อะแบบ
senior แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซีเนียร์แล้ว
SF9 ก็จะเป็นแบบวัยแบบทำงานเออประมาณนี้ไม่คือ
พี่จีสูเหรอ ปอโท
feel มันประมาณนั้นที่ทำให้รู้สึกแล้วเรารู้สึกว่าน้องแต่ละคนที่ออกมาอย่างเงี้ยโตขึ้นและเด่นขึ้นมาก character ในการออก
โตขึ้นแล้วดูแบบว่าทุกคนดูมี charisma ที่แบบเยอะมาก
ใช่แล้ว ออกมาแต่ละท่อนแต่ละคนคือรู้สึกเออ ก็เริ่มรู้สึกว่าเออคนนี้จำได้อะไรประมาณเนี้ยรู้สึกอย่างนั้นนะเออโดยส่วนตัวก็คือน้องคนนั้นที่ฉันบอก wave เลิศมากแต่คือจริงๆมัน wave พร้อมกันนะมัน wave เหมือนกันหมดแต่น้องคนเนี้ยคือ wave แบบ ฉันชนะฉันชนะอย่างเงี้ย เออปิ่มอ่ะเออ แล้วก็แบบ I love costume มีซีทูมีแขนกรุ
โป
โปแต่ก็เป็นโปที่แบบไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบไม่มากเกินเออเป็นโปที่แบบว่าโอเค
โป๊แต่แบบว่าไม่ได้โป๊ไม่ได้โป๊มากอะไรอย่างงี้แต่แบบว่าพอโชว์ว่าแวมแวมอย่างงี้อะ
อื ม เออเขาชมว่าแบบแบมแวมนะเออสำหรับฉันฉันชอบฉัน I love เพลงโอเค
ก็เพลงดีอยู่นะก็รู้สึกว่าเออก็โอเค
อืม แต่ถ้ายากจริงว่ะ
อืม
ยากแบบยากชิบหายยากยากไปไหนวะเออแต่ก็ถือว่าชอบสำหรับเพลงนี้ก็ปกติก็ไม่ได้ฟังก็ได้ใช้บ่อยเนาะถึงจะออกเพลงมาค่อนข้างเยอะแต่เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่รู้สึกว่าอ่ะประทับใจแล้วก็ อีกอย่างคือ MV ตัวนี้ก็คือ30กว่าล้าน แล้วก็นั่นแหละเพลงมันก็โอเคจริงๆอ่ะเพลงมันก็ดีจริงๆอ่ะเนาะ โอเคก็ฝากด้วยสำหรับน้อง Golden Child น้องกุมารทองทั้ง10คน
แย่
ก็ฝากด้วยสำหรับเพลงนี้ก็ mass สักทีเถอะน้องน้องเคยได้ first win แล้วใช่ไหม
เคยได้แล้วค่ะ
อ่าก็ คือตอนนี้คู่แข่งมันเยอะไง
อืมตอนนี้คู่แข่ง
อืม
ก็คือพอ คำสิงหาสิงหาแบบ
เออคำสิงหามันเยอะ
คำสิงหาคือมันเยอะมากก็คือแบบ
อืม
บางทีก็แบบเดาไม่ออกเลยว่าถ้าคำชนกันเนี่ยพอมีชื่อชิงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะได้เลย
อืมก็เอาอีกสำหรับเพลงนี้ First Win ให้น้องด้วย Golden Child นะ Ra Pam Pam อันนี้ปลื้มจริงนะชอบมาก I love อ่ะก็เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย